ที่หอประชุมอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ได้มีการจัดพิธีมอบเสื้อสัญลักษณ์และบรรยายหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงโดยมีนางอมัญญาหุ่นทองประธานชมรมคนรักในหลวงจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวรายงานต่อนายสมพงษ์ทองหนูนุ้ยปลัดอำเภอเขาค้อประธานในพิธีมอบเสื้อสัญลักษณ์ชมรมคนรักในหลวงให้แก่สมาชิกชมรมคนรักในหลวงสาขาเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์โดยเป็นพี่น้องประชาชนชาวไทยภูเขาจาก3ชนเผ่าได้แก่เผ่าม้งเผ่าลีซอเผ่าเย้าและประชาชนชาวไทยในพื้นที่จำนวนกว่า200คนเข้าร่วมทางนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมให้สมาชิกชมรมและประชาชนทั่วไปมีความมั่นคงในชีวิตทรัพย์สินโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตและเป็นการเทิดทูนปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อรักษาไว้ให้ดำรงอยู่คู่ประเทศไทยด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ทรงให้หลักคิดเพื่อนำทางประชาราษฎร์ของพระองค์หลุดพ้นจากความยากจนอย่างยั่งยืนนั่นคือหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสามารถมองได้หลายมิติอาทิด้านเศรษฐกิจส่งเสริมให้มีการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ใช้ชีวิตอย่างพอควรใคร่ครวญอย่างรอบคอบมีเกราะคุ้มกันและช่วยสร้างสรรค์ทางเลือกด้านจิตใจสร้างจิตใจที่เข้มแข็งไม่ย่อท้อบักบั่นขยันอดทนพึ่งพาตนเองเป็นหลักมีจิตสำนึกที่ดีเอื้ออาทรประนีประนอมและนึกถึงผลประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลักด้านสังคมมีความช่วยเหลือเกื้อกูลกันรู้จักความรักความสามัคคีสร้างความเข้มแข็งให้กับครอบครัวและชุมชนด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดและยั่งยืนด้านเทคโนโลยีให้ภูมิปัญญาชาวบ้านเป็นพื้นฐานกับสภาพแวดล้อมและทรัพยากรที่มีอยู่โดยปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นหนึ่งในอีกหลายพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ที่ต้องการให้อาณาประชาราษฎร์ของพระองค์ดำรงชีวิตอย่างมีความสุขและยั่งยืนทางนี้นางอมัญญาหุ่นทองประธานชมรมคนรักในหลวงจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นหนึ่งใน3สถาบันหลักของคนไทยอันได้แก่สถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นสถาบันที่สำคัญที่สุดอันเป็นที่เคารพเทิดทูนสักการะยึดเหนี่ยวและศูนย์รวมใจของประชาชนตั้งแต่ระดับรากหญ้าจนถึงชั้นปกครองนับตั้งแต่กรุงสุโขทัยเป็นราชธานีจนถึงกรุงรัตนโกสินทร์ชาติไทยเจริญรุ่งเรืองเป็นปึกแผ่นดำรงเอกราชเจริญก้าวหน้ามาจนถึงทุกวันนี้เพราะพระปรีชาสามารถของบุรพมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์นอกจากนี้ในพื้นที่อำเภอเขาค้อถือเป็นพื้นที่อยู่อาศัยของชนเผ่า3ชนเผ่าอันได้แก่ม้งเยาและลีซอได้สมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกของชมรมคนรักในหลวงซึ่งเป็นการบ่งบอกถึงความสมัครสมานสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันโดยมีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวมจิตใจ ประกอบกับในพื้นที่อำเภอเขาค้อเป็นพื้นที่ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ได้เสด็จพระราชดำเนินประกอบพระราชกรณียกิจมาอย่างต่อเนื่อง จึงนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณต่อประชาชนทุกหมู่เหล่าในพื้นที่